สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ สาม นะครับ ของการเฉลยโจทย์ปัญหา หกจุดสอง นะครับ ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับในคลิปที่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยผมได้เฉลยข้อ หนึ่งถึงห้า จบไปแล้วนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็เลยมาเริ่มที่ข้อ หก นะครับโจทย์ข้อ หก นะครับ บอกว่าถ้าสมการ fx คอนกับศูนย์ mod n เนี่ยมี n คำตอบนะ จงพิสูจน์ว่าจำนวนเต็มทุกจำนวนจะเป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ อันนี้มันชัดเจนมากเลยเนาะ เพราะว่าไอ้สมการพหุนาม modulo n อย่างเงี้ยนะครับ ยังไงมันก็มีไม่เกิน n คำตอบอยู่แล้ว แล้วถ้ามันมี n คำตอบมันก็คือทุกทุกจำนวนเต็มเป็นคำตอบหมดนะครับ ดังนั้นจริงๆไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้เราก็เห็นได้ชัดมากเลย แต่ว่าเขาอยากให้พิสูจน์เราก็พิสูจน์ซะหน่อยนะ ก็คือ <coughs> การที่สมการเนี่ยนะครับมี n คำตอบเนี่ยนะครับเวลาบอกมี n คำตอบคือเป็น n คำตอบที่ไม่ congruent กัน modulo n นะ ซึ่งซึ่งไอตัวที่ไม่ได้ congruent กัน modulo n เนี่ยมันก็ลดรูปได้เหลือสิ่งที่เรียกว่า least non-negative residues นะ ซึ่งก็คือดังนั้นมันก็ได้ทันทีนะเอาเดี๋ยวนะผมลืมเขียนคอมมาตรงนี้นะครับอ่ะก็คือผมก็เลยบอกว่าจากที่โจทย์กำหนดให้ว่าสมการเนี่ยนะครับมี n solution modulo n เนี่ย ดังนั้นมันก็จะได้ทันทีว่า solution ที่ว่าก็คือก็ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ เพราะว่าที่ผมบอกไปนะว่าพอมี n solution ที่มันไม่ congruent กัน modulo n เนี่ย ยังไงพอลดรูปปุ๊บมันก็คือลดได้เหลือพวก least non negative residue modulo n อยู่แล้วนะครับ คือ ศูนย์ หนึ่ง สองจนถึง n ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นพอเราให้ x ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเต็มใดๆ x ศูนย์มันก็ต้องไป congruent กับบางตัวในนี้อยู่แล้วนะ congruent กับไปพวกศูนย์ถึง n ลบหนึ่งอยู่นะครับสำหรับ for some j นะ เพราะว่าอันนี้มันคือที่ผมบอกมันคือ complete residue system modulo n อยู่แล้วด้วยนะ การที่มีนั้นการที่มี n solution แล้วก็ไม่ได้ congruent กัน modulo n เนี่ย อันนั้นคือ n solution นั้นนะก็คือมันก็สามารถลดรูปได้เหลือเป็นสิ่งที่เรียกว่า least non-negative residue แบบแบบ complete นะ complete least non-negative complete residue system นะครับ พูดพูดสั้นไปหน่อยนะดังนั้น n solution ที่ว่าเนี่ยนะสามารถลดรูปให้ได้เหลือ least non-negative complete residue system นะประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะแล้วก็พอให้ x ศูนย์เป็นจำนวนเต็มใดๆนะผมกำลังจะเริ่มพิสูจน์แล้วนะว่าทุกจำนวนเต็มเนี่ยเป็นคำตอบนะครับ ผมก็เลยให้ x ศูนย์เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้วผมก็ว่า x ศูนย์ก็ต้อง congruent กับบางตัวในนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น complete residue system อันหนึ่งนะครับ แล้วก็พอ x ศูนย์ congruent กับบางตัวในนี้นะ คือ x ศูนย์เป็นตัวบางตัวในนี้นะ แสดงว่า x ก็ต้อง congruent กับ x ศูนย์แน่ๆนะ เออไม่ขอโทษครับ คือถ้า x คือ x ศูนย์มันอยู่ในนี้เนาะ x ศูนย์กับกับบางตัวในนี้เนี่ย แล้วก็ x ถ้าดังนั้นถ้า x congruent กับ x ศูนย์เนี่ยนะครับ ก็จะได้ว่า x เป็น solution ด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะ solution คือตัวไหนก็ได้ที่ congruent กับ ศูนย์ ถึง n ลบหนึ่งอันไหนก็ได้นะครับ แล้วพอ x ศูนย์ congruent กับ j แล้วถ้า x congruent กับ x ศูนย์เนี่ยก็คือ x ก็ congruent กับ j for some ตรงนี้นะครับ for some j ในนี้เนี่ย ก็ x ก็ต้องเป็น solution ด้วยนะครับ ดังนั้นพอพอ x เป็น solution เอ่อ x ศูนย์ก็ต้องเป็น solution ด้วยเพราะมัน congruent กันนะเนี่ยเวลา f x congruent กับศูนย์ mod n เนี่ย f x ศูนย์ก็ต้อง congruent ศูนย์ mod n ด้วยนะมันเป็นสมบัติของเอ่อ congruent อยู่แล้วนะอ๋อ f x ในที่นี้คือต้องเป็นพหุนามนะครับที่มีสัมประสิทธิ์จำนวนเต็มเขาไม่ได้เขียนเนาะเออผมก็ใช้ดื้อๆเลยแฮะอ่า f x ต้องเป็นพหุนามที่นั่นนะอ๋อเป็นมือนะครับมันมันต้องมีเพิ่มนิดนึงนะเพราะไม่งั้นนี่มันจะมั่วมากเลยนะอ่าเดี๋ยวนะผมเขียนเพิ่มเองแล้วกันนะโจทย์โจทย์ต้องมีให้ครบนะครับก็คืออาจจะต้องให้มาก่อนว่า f x เนี่ยนะครับอ่าเป็นพหุนามที่มีสัมสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะครับขอเขียนย่อๆอย่างนี้นะครับอันอันอันนี้ก็คือการการพูดย่อๆว่า f x เนี่ยนะครับเป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะครับอ่ามันก็จะได้ทันทีเลยนะครับตามสมบัติของ congruence นะครับก็จะจบการพิสูจน์นะอ่า <coughs> โอเคก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับสำหรับข้อ หก ต่อไปมาดูข้อ เจ็ด นะครับจงพิสูจน์ว่า n factorial จะหารผลคูณของจำนวนเต็ม n จำนวนเรียงต่อเนื่องกันอันนี้เหมือนเหมือนผมเคยอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าเราเอาเอามาอธิบายซ้ำแล้วกันนะเนี่ยขอขอย่อหน้าจอนิดนึงนะจะได้เห็นเต็มจอนะครับแป๊บหนึ่งนี่นะครับก็คือว่าผมก็ให้ a เป็นจำนวนเต็มใดๆนะแล้วก็ให้ a เนี่ยคือผลคูณของจำนวนเต็ม n จำนวนเรียงต่อเนื่องกันเนี่ยก็คืออย่างนี้เนาะอันนี้ a เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับแล้วก็ดังนั้น a a ใหญ่เนี่ยนะครับมันก็คือผลคูณของจำนวนเต็มเนี่ยนะ a บวกหนึ่ง a บวกสอง a บวกสาม a บวกสี่ไปถึง a บวก n เนี่ย n จำนวนเรียงกันนะแล้วแล้วเราก็จะแสดงว่า n factorial เนี่ยต้องหาร a ใหญ่ลงตัวนะก็จะจบการพิสูจน์นะครับผมก็บอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับลบ n น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งเป็นไงเดี๋ยวนะขอเขียนเส้นจำนวนไว้ก่อนเนาะอันนี้ศูนย์แล้วกันนะขอเขียนเล็กๆนะครับอันนี้ลบหนึ่งอันนี้ลบ n เนาะคือผมบอกว่าถ้าถ้า a เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยนะครับนะมันก็จะได้ทันทีว่า a ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมเนี่ยอย่างเช่น a เป็นลบ n ก็คือตรงนี้เป็นศูนย์ละถ้า a ขยับมาหนึ่งนะลบ n บวกหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเป็นศูนย์ไอตัวตัวก่อนหน้านี้นะครับอ่าไล่ไปเรื่อยๆจนถึงลบหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เป็นศูนย์นะก็คือเนี่ยถ้าถ้าเราดูว่า a เป็นศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยก็คือ a เป็นพวกลบหนึ่งลบสองลบสามถึงลบ n เนี่ยก็คือตรงเนี้ยนะครับมันก็คืออันเดียวกันนะพอ a เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยก็จะได้ว่า n factorial หาร a ลงตัวทันทีนะดังนั้นกรณีที่ n มัน a เนี่ยนะครับ a มันเป็นพวกลบหนึ่งลบสองลบสามถึงลบ n ตรงนี้เนาะก็จบการพิสูจน์นะได้ละดังนั้นผมก็บอกงี้แล้วกันนะนี่แสดงว่าผมทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจำนวนเต็มตั้งแต่ที่มันมากกว่าลบหนึ่งก็คือตั้งแต่ตรงนี้เนาะตั้งมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับเนี่ยถ้า a มากกว่าเท่ากับศูนย์บ้างนะ ถ้า a มากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ย ผมก็เขียน a อยู่ในรูปนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้มัน a บวก n แล้วลดลงไปเรื่อยจนถึง a บวกหนึ่งใช่ไหมผมก็เอา a fact หารด้วย a fact เนี่ย นะคือคือเอา a fact คูณทั้งเศษและส่วน ถ้าผมเอาเอา a fact คูณตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น กลายเป็น a fact แล้วคูณเพิ่ม a บวกหนึ่ง a บวกสอง a บวกสามถึง a บวก n มันก็คือ a บวก n fact เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็หารออกด้วย a fact ตามที่ผมบอกไปเนาะว่าผมคูณด้วย a fact ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็ออกมาเป็นตัวนี้ แล้วก็ถ้าผมเอา n fact หาร n fact คูณเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันคือ binomial เนาะ binomial coefficient นะครับ a บวก n เลือก a นะ แล้วก็เอาคูณ n fact เข้าไป นะ แล้วก็ ตัวนี้นี่นี่เราใช้สมบัติของ binomial coefficient อยู่นะครับว่า a บวก n เลือก a ตรงนี้ยังไงก็เป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว พอตัวนี้เป็นจำนวนเต็มแล้วก็คูณกับ n fact อันนี้คือนิยามว่าอันนี้มันก็คือหารด้วย n fact ลงตัวนั่นเองนะนะตัวที่หารด้วย n fact ลงตัวก็คืออยู่ในรูป n fact คูณจำนวนเต็มอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะดังนั้นก็คือตัวนี้หารด้วย n fact ลงตัวเรียบร้อยนะครับอ่า เสร็จไปอีกอย่างดังนั้นก็คือ เสร็จละนะ นี่นะหมดแล้วเนาะ อ่ะตรงนี้จริงๆไม่มีจำนวนเต็มนะคือจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับศูนย์ไม่มีนะพอพออะไรที่มากกว่าลบหนึ่งก็คือตั้งแต่ศูนย์เป็นต้นไปนะครับแต่ผมระบายให้มันครบอย่างนี้นะ แล้วก็เหลือเหลือ a น้อยกว่าลบ n ซึ่งคือ ตรงนี้เนาะลบ n ลบหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่า a เป็นจำนวนเต็มนะ ดังนั้นคือไอ้ช่องนี้จริงๆไม่มีแหละแต่เดี๋ยวผมจะระบายนะ ก็คือตอนนี้เรากำลังทำช่องนี้นะครับทำช่องที่น้อยกว่าลบ n นะ เดี๋ยวผมก็เลยเนี่ย สมมุติว่า a น้อยกว่าลบ n นะช่องนี้นะอย่าลืมนะครับ ก็ก็ถ้าถ้าทำทำช่องนี้เสร็จแสดงว่าเราทำครบหมดนะ ไอ a น้อยกว่าลบ n ผมเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยนะเป็นเทคนิคปกตินะในการเขียนพิสูจน์ก็ให้ b เท่ากับลบ a นะ ลบ a เฉยนะนี่จุดนะครับไม่ใช่หนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนึกว่านึกว่าลบ a หนึ่งไม่เกี่ยวนะ ให้ b เท่ากับลบ a นะ ดังนั้นอาการที่ a เป็นจำนวนเต็มเนี่ยลบ a ก็เป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ แล้วก็การที่ a น้อยกว่าลบ n ซึ่งก็คือ a น้อยกว่าเท่ากับลบ n ลบหนึ่งพอใส่ลบสองข้างเนี่ยมันก็มากกว่าเท่ากับ n บวกหนึ่งตามนี้นะครับ หรือเอาลบคูณสองข้างเนี่ยนะก็คือลบ a ก็จะมากกว่า n นะอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะ ซึ่งก็คือ b มากกว่า n b มากกว่า n และเป็นจำนวนเต็มก็คือ b มากกว่าเท่ากับ n บวกหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็ เปลี่ยนตัวแปรต่อนะ a เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะ จากที่ b คือลบ a a ก็คือลบ b เนาะเนี่ยก็แทนเข้าไปลบ b นะครับ แทน a ด้วยลบ b นะครับแทน a ด้วยลบ b แล้วก็แทน a ด้วยลบ b เนี่ยนะ แล้วก็ ผมก็ดึงลบออกไปนะ ดึงลบออกไป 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 ดังนั้นมันก็จะมีลบหนึ่งคูณกันอยู่ n ตัวก็คือลบหนึ่งกำลัง n เวลาดึงลบออกไปจากจากตรงนี้นะครับ เวลาดึงลบออกไปก็เหลือ b ลบ b ลบหนึ่งนะครับ เอ้ย ขอโทษครับ ชี้ผิดตรงนี้ อันนี้ดึงลบออกไปก็เหลือ b ลบสองนะ อันนี้ดึงลบหนึ่งออกไปก็เหลือ b ลบ n นะครับดังนั้นตรงนี้นะครับ พอดึงลบออกไปทุกวงเล็บเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นลบหนึ่งกำลัง n คูณกับตัวนี้ จัดรูปต่อนะครับ อ่า ก็คืออันนี้คล้ายๆว่ามันมันเริ่มจาก b ลบหนึ่งลดลงไปเป็น b ลบสอง b ลบสามจนถึง b ลบ n เนี่ย ถ้าผมเอา b ลบ n ลบหนึ่ง fac คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ นะ ตัวนี้ก็คือ b ลบหนึ่ง fac ทันทีนะครับ แล้วข้างล่างก็คือที่ที่ค้างไว้ตรงนี้นะ b ลบ n ลบหนึ่ง factorial แล้วก็ลบหนึ่งกำลัง n ลอกมานะ บางคนอาจจะเอ๊ะ อันนี้ทำได้เปล่านะ เนี่ยใส่อะไรเนี่ยเนี่ย b มากกว่าเท่า n บวกหนึ่งเราใช้ตรงนี้นะครับงั้น b ลบ n ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์นะ ดังนั้นตรงนี้มากกว่าเท่ากับศูนย์ใส่ factorial ก็มีความหมายตามปกตินะ เรารู้อยู่แล้วศูนย์ fac หนึ่ง fac สอง fac เนี่ยเรารู้จักหมดนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เขียนได้นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะ ตามนิยามเนี่ยนะครับ ถ้าผมเอา n fac หาร n fac คูณเงี้ยนะ ตอนที่เอา n fac หารเนี่ย ตรงนี้ก็คือเป็น binomial coefficient ทันทีนะ ดังนั้นเอา n n fac คูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยนะครับ แล้วจับคู่แบบนี้เนี่ย n fac ลอกมาตรงนี้นะ แล้วส่วนไอ้ไอ้ตัวที่จับคู่ตรงนี้นะ ที่ผมวงตะกี้นะ มันคือ binomial coefficient นะครับ แล้วก็ซึ่งซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นจำนวนเต็มเสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วเนาะดังนั้นอันนี้เรามีจำนวนเต็มตัวหนึ่งนะ คูณกับ n fac นะ มันก็เลยหารด้วย n fac ลงตัว เอ้ย แล้วผมลืมเขียน factorial นะครับ ขอโทษครับ ลืมเขียน factorial อ่ะ อย่างนี้นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า a เนี่ยคำนวณมาเรื่อยๆนะครับ เป็นศูนย์ mod n fac ก็คือ n fac หาร a ลงตัวนั่นเองนะ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ช่องนี้ หรืออยู่ช่องนี้ หรืออยู่ช่องนี้เนี่ยนะ ก็คือผมก็เลยว่าไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนอยู่ในเคสไหนก็ตามเนี่ย เราจะมีเราจะได้ว่า n fac หารเอ่อ a ลงตัวเสมอนั่นเองนะ ก็เลยจบการพิสูจน์ข้อ เจ็ด ครับ อ่ะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป เดี๋ยวเราค่อยมาต่อข้อ แปด ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ